Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือนะฮะที่มีชื่อว่า Titanite นะท่านผู้ชมนะเออตอนนี้เขาก็เปิดทดสอบรอบใหม่อีกแล้วนะครับยังไม่ได้เปิดจริงนะเออรอบนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังสนใจแล้วก็
Is imperative.
ไปโหลดมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะโอเคเราจะมาเล่นกันเลยนะครับคนดูมา อื้อยิงระเบิดใส่เลยเด้นี่ช่วงนี้มันเปิดมาช่วงแรกนะครับเป็นเกมแบบแนวเอาชีวิตรอดนะครับเอ่อสไตล์เหมือนกับเจ้าตัวเกมหลายๆเกมนะท่านผู้ชมนะเออพวกเอ่อ WarZ DayZ Rust อะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะนี่พี่แบบปรับภาพสุดจัดเลยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ใช้พัดลมมือถือนะครับชื่อว่า อ่าอะไรนะนิเชนนะนิเชน นิเชนสี่สิบวัตต์สี่สิบห้าวัตต์นะท่านผู้ชมนะเอ่อเดี๋ยวมาปรับเสียงกันก่อนแป๊บนึงพี่ปรับปิดเพลงใช่ไหมโอเคปิดละไป แล้วก็เล่นบนมือถือ ROG Phone นะ ROG Phone เจ็ดนะท่านผู้ชมนะเฮ้ย อื้อบุ้ง อย่า reload นี่นะยิงเข้าไปเลยสวย โหดจัดรัสเซียไนจีเรียโคลอมเบียออสเตรเลีย ไปเลยคนดู อันนี้เป็นช่วงแรกนะครับของเกมนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยโอ้โหได้แปดสิบ เอฟ พี เอส ได้แล้ววะโอ้โห ผมว่าทำไมเครื่องผมแม่งร้อนจะระเบิด นี่นะใช้พัดลมมือถือนะครับเลยแบบรอดไป เลิกคักเลิกรักก่อนนะติง มาเว้ยมาเว้ย สวัสดีครับฮาฟี่ เย้ ไหนไป
Enemy presence confirmed.
เดี๋ยวไปก่อนนะครับตรงนี้โอเคเก็บของนะรูท
Find a weapon and prepare for immediate defense.
โอเคเฮ้ยได้ปืนมาว่าคนดู มา อย่าโดนฉันแน่ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงมาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก Hoyoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึงสิบเดือนหรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติมยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น อ้าว สวยล่ำก่อนเลยเด็กคนดูยิงยิงยิง ทำไมพวกนี้มันไม่มันมันไม่เห็นเราวะคนดู ไปไปไปโหเปิดร้อยยี่สิบเฟรมเลยนะคนดูนะ สไลด์ได้ด้วยนะครับคนดูเกมนี้
Notice, additional Polydyne personnel now under viral control.
มาดิ สวย easy boy
Caution!
มา
Nanovirus assimilation complete.
แป๊บนึงผม ปรับปุ่มใหม่ก่อน
Cortex command over Sledgehammer Rex is active.
ว่าแล้ว air trigger มันน่าจะมาอยู่ตรงนี้นะตอนแรกมันอยู่ฝั่งนู้น ไปครับฝืบ เลิกรักเลิกกักก่อนนะติง ไหนวะไปตรงไหนฝั่งนี้เหรอ โอเคโอเค โป่งยิงลงไปครับอ๋อ มาสิเพื่อน อะไรอะตรงนี้ บ้ากะ สวยครับ มาดิ สวยลากหัวครับ อุ้ยอุ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่แต่ไม่ตุย สวยครับ
Detected. Advanced weaponry.
เอ้ยเหมือนเล่นในนี่เลยว่ะคน ดู movement มันเหมือนแบบ Apex Legends เลยนะท่านผู้ชมนะ
Executioner equipped with Hawk Vision.
อ่าสลงสไลด์ได้ด้วยนะครับ เว้ย very good boy มาคนดู
Hostile targets numerous.
Awesome target
Engage with precision.
มาดิเพื่อน
Faint distress signal identified in proximity.
สวยครับ โอ้โห ปืนใหม่ว่ะเดี๋ยว เปิด scan the area ว่ะคนดู โอ้ปืนนี้แรงปืนนี้แรงจัด สวย
Distress signal origin located. Assessment. Jetpack component salvageable.
มีมี jetpack ตรงนี้แน่นอนโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว loot ครับ loot สวย ไป อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้ กระโดดครับอุ้ย อ๋อกดโอ้กดค้างจะเป็นแบบโดด jetpack นี่กดค้างสองครั้งจะ ติดนะครับ jetpack ติดโอเค ไปไปไปเพื่อน
Analysis. Signs on the body suggest a confrontation with a mecha beast.
นี่โอ้โห มันเปลี่ยน cutscene ใหม่นี่ว่าตอนเริ่มต้นนะคุณดูนะ
Advisory. Predators exhibit advanced ambush skills.
บ้ากายาโร่
Exercise maximum vigilance.
สวย แตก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 สวยครับโอ้โหโหดจัดคนดู อุ้ยเกมแม่งใช้ได้ว่ะคนดูเกมใช้ได้เลยนี่ สุดจัดสุดจัด ไปลุย Titanite อันนี้ผมทดสอบมาผมเล่นมาหลายรอบแล้ว <laughs> นะเล่นตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสามคนดูมันมีแบบหลายรอบจัดนะคนดูนะ เอ้ยสู้กับบอสแน่ๆคนดูรอบนี้นาน มันตัวอะไรน่ะ หมาป่าซะด้วย เอาว่ะมาดิ พี่กลัวที่ไหนน้อง
Recommendation.
เอาสิเว้ย
Employ hoverfire tactics for increased combat efficacy.
สวย มาดิ เออ ยิงครับยิงครับสวย เอาว่าเอาว่า โหลดศูนย์ฮะ บ้ากายโล เอาเว้ย
Signal acquired. Cortex data transmission source overhead.
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเออ โอ้โหมีเสียงเพลง cutscene อยู่ผมกดดูผมกดอันนี้ออกก่อนเดี๋ยวโดนนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ มาสิ โอ้อันนี้อะไรอ่ะ เอาละ สวยฮะ เฮ้ยได้เจอกับไอไอตัวนี้ว่าตัวใหญ่ว่ะคนดู ว้าวมาแล้วเว้ยคนดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอ้โห เออล่ำเลยดิคนดูเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดเสียงเพลงก่อน สวย
Adversaries to be neutralized. Shuttle deployment initiated.
ปึ๊บสไลด์ครับมา สวยครับเออ ฟืบมา ยิงเนี่ย เอาดิเอาดิ
Utilize jetpacks for missile evasion.
สวยครับ
Maintain aerial maneuvering.
นี่คนดูโหดจัด
Titanite.
ใช่จัด nice ล็อกเป้ากันครับสวยแดงละ เอ้ย สไลด์ครับยิงโอ้โหโคตรโหด ปัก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 เอ้วจะแตกไปเฮ้ย เอาดิโอ้โหได้แรกสวยครับ ตุยไปดีครับน้องโทษทีมา ต้องไปตรงไหนต่อโอเคเฮ้ยอะไรอะฮะ What What the heck มันคืออะไรคนดู ว้าว Take it easy เย้ ฮะ โอ้โหตัวโคตรใหญ่ มาโอ้โหได้สู้กับตัวใหญ่เบิ่มๆเลยคนดูรอบเนี้ยโอ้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  เอ้ยระเบิดเฮ้ยระเบิดนี่มาคนดู แป๊บหนึ่งนะฮะ โห ตัวอะไรวะเนี่ยไดโนเสาร์เหมือนแนว Ark Survival คนดูจะคล้ายๆกันหน่อยนะครับแต่ผมว่าเหมือนแนว Rush มากกว่านะ สไลด์ลงก่อนครับ เอาดิ สวยสวยโอ้โห เฮ้ย มาว่ะมาว่ะสวยมาดิ เฮ้ย อือหือมันมีหุ่นให้ผมนั่นไหมเนี่ยคนดู ยิงตัวล่างก่อนครับอันนี้เปิดอะไรเปิดสแกนเหรอ อ๋อยิงจุดอ่อนเหรอ jetpack ก่อน ยิงครับ โอ้โหเปิดแค่ฉากแรกก็ยังนานแล้วอ่ะ โอเคก่อนมันหลุดแล้ว เอาเว้ยเอาเว้ย โว้ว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  วิ่ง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  สไลด์ครับ เออสไลด์มาโดนกูจะรู้อะ นี่นี่เอาดิ สวยเรียบร้อยฮ่า เป็นไงล่ะโดน เอ เค ติดลำกล้องโคตรตึง มาไปไหนต่อ เฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้วคนดูเฮ้ย เออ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  เอาว่ะคนดูเออ
Alert!
ดีนะมีเพื่อนเพื่อนเรามาช่วยแล้ว
On equipment.
ลุยเลยได้มาเฟรนโบ
Immediate inspection required.
เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยผมต้องปิดอันนี้มาปิด <laughs> ปิดเสียงนี่ไหมมันเหมือนจะเป็นมีลิขสิทธิ์นะนี่ถ้าจะเอานั่นต่อเนี่ยเล่นต่อ เสียงใน cutscene พวกเนี้ย สวยโอ้โหพระเอกเราถึงจัด มันเป็นเสียงเพลงใน dialogue นี่มาคนดูแสดงว่าผมต้องไป setting ปิดมันนะเออ สวยเพื่อน ขึ้นยานหนีไป นี่โอ้โหพวกไดโนเสาร์หุ่นเหล็กเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไง นี่โคตรเท่โคตรอันตราย เลิกทักเลิกรักก่อนนะตริง โอเค นี่ base island นะครับไป base camp เราว้าวมาแล้วว่ะคนดู อันนี้มันเปิดเกมมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ เชโด โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง ภาพนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ผมแบบปรับถือว่าอันนี้แล้วนะถือว่าปรับสุดแล้วนะคนดูนะที่เล่นมาเนี่ยนี่ปรับสุดแล้วปรับสุดแล้ว แป๊บนึงดูเอ่อ sound ที่เป็น ผมต้องปิด dialogue sound ว่ะ ไม่มีว่ะโอเคช่างมันก็ดูไปกันต่อไปกันต่อ ไปฮะ อะไรนี่ตรงนี้โอเค glitter เหรอเก็บนะครับ สวย เปิด craft ขึ้นมาครับ craft ของโอเคมันคืออะไรนี่ อ๋อยาโอเคน่าจะเป็นยานะ เมื่อกี้นี่มันเป็นในส่วนของ tutorial ขึ้นนะฮะท่านผู้ชมนะตอนเราเล่นนะครับ tutorial เดี๋ยวไปฝั่งนู้นสี่สิบกว่าเมตรไป let's go เอ๊ะสไลด์แบบตึงๆกับคนเดียวว่ะ ยาฮูเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเลยเลยเก็บเก็บของก่อน เย่บากะยาดูบูกะยาล่า ไปฮะ เวทมันให้เราทำอะไร อ๋อตรงนี้นะครับกดใช้ยานะ ใช้กินใช้ทาใช้ยาในหลอดเดียวกันบ้ากะ โอ้โหสร้างฐานมาแล้วอะไรอะตรงนั้นน่ะบ้านใครวะ คนดู วัวเลยฮิก เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ อันนี้บ้านเรานี่หว่าคนดู โอเคนี่อัพอัปเกรดนะ โอเคเราต้องไป craft ของกันก่อนนะครับ เอ้ยมันทำรอบนี้มาเหมือนมือถือมันลื่นขึ้นนะคนดูนะ โอเคอุ้ยมันจะมีปิงปิงหน่อยนะคนดู เกม ทำไมผม craft สองอันวะอันนี้จะเป็นเครื่องแบบตัดต้นไม้นะ grater นะท่านผู้ชมนี่เห็นไหม โอ้อุ้ยโอ้โหภาพใช้ได้ คนดูผมว่าโอเคจัดเลยแหละ นี่ เอาเว้ยเอาเว้ย เย้ไป อันนี้อะไร นี่เวลาใช้เป็นเหมือนเป็นที่เป็นตัดต้นไม้นะท่านผู้ชมนะโอเค ตัดต้นไม้หน่อยดิ นี่เครื่องช็อตไฟฟ้าซะด้วย โคตรตึง ล้มลงมาแล้วโอเค จุดตรงไหนต่อฝั่งนู้นนะฮะ นี่ ตัดต้นไม้นะครับตัดต้นไม้ อุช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 โอเคเรียบร้อย บิวก่อน เดี๋ยวเราต้องสร้างบ้านเนาะไปสร้างตรงนู้นนะท่านผู้ชมนะไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้สร้างไม่ได้คนดู สร้างตรงนู้นไปสร้างตรงนู้น เลิกทักเลิกรักก่อนนะเตง ไปบิวข้างในหรือเปล่า อ๋อไม่ได้ ต้องสร้างด้านบนเหรอคนดู เฮ้ยอ๋อตรงนี้ตรงนี้ซ่อมครับซ่อมตรงนี้ โอเค แล้วไงต่อ ปึ๊บนี่วอผนังโอเคแล้วสร้างผนังปิดนะมันมีแบบเราสร้างไม่ครบตรงนี้ อ่า เฮ้ยใช้ได้ว่ะคนดูเกมนี้ คิดถึง feel นี้ว่ะคล้ายๆกับเหมือน The Last อะไรนะสักอย่างไอเกมนั่นในมือถืออะ ปึ๊บสวย ครับ Combine on hold castle โอเค install นะครับคนดูนะ ออกมาข้างนอกก่อน installation lock โอเคสร้างรหัสผ่านก่อนครับคนดู yeah very good ไปตรงนี้ อัปเกรด อัปเกรดเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะท่านผู้ชมนะนิวเคลียร์ไม่ใช่นิวเคลียร์ ไปทำอะไรต่อ นี่โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม Titanite นะเอ้ย Titanite เออถูกแล้วแหละเรียกว่า Titanite นะครับก็เอาไปโหลดมาได้นะครับเกมนี้นะครับก็มันจะเป็นแบบไฟล์แบบลงแบบ เอ พี เค นะแต่ผมจะแปะไว้ให้นะสำหรับคนที่ต้องการนะครับไปโหลดนะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้บิ๊กโก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดูโคตรตึง